สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยช่อง aconztv หายไปไหนมาตั้ง สี่ห้า วันนะครับก็เรียกว่าตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนี้วันจันทร์นะครับก็เกือบเกือบห้าวันแล้วนะครับที่เราเราไม่ได้มาพบเจอกันนะครับกับช่อง aconztv นะครับก็ร่างกายยังโอเคนะครับยังแข็งแรงปกตินะครับแต่ที่หยุดไปสี่วันเนี่ยผมมองแล้วว่าขอพักผ่อนหน่อยละกันนะครับขอพักผ่อนหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าช่อง aconztv เนี่ยในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการนำเสนอรูปแบบของตัวรายการเนี่ยรูปแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับก็อย่างเช่นการไลฟ์สดนะครับหรือว่าจำนวนของตัวคลิปวิดีโอที่ปล่อยออกมาในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะใช้เรื่องของตัวพลังงานด้านความคิดนะครับเรื่องของตัวเวลาเนี่ยมากกว่าปกตินะครับก็เลยถือโอกาสช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่ขอพักผ่อนนะครับร่างกายหน่อยแล้วกันนะครับก็เรียกว่าพักผ่อนนานไปเลยนะครับเกือบเกือบสี่วันห้าวันแหละนะครับแต่ก็มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับกับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับก็คาดว่าเพื่อนๆก็คงได้รับชมคลิปตัวนี้ประมาณ ไม่เกินหนึ่งทุ่มนะครับไม่เกินหนึ่งทุ่มไม่เกินหนึ่งทุ่มเพราะว่าผมเองบันทึกตัวคลิปนี้อยู่ตอนนี้ก็ใกล้ๆห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็ใกล้ๆประมาณห้าโมงเย็นแล้วแล้วก็เรามาอัปเดตนิดนึงแล้วกันว่าช่วง สี่ห้า วันที่ผมหายไปเนี่ยผมไปทำอะไรมาบ้างนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สบายๆนะครับอาจจะไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับวงการวิดีโอเกมนะครับกับกับคลิปนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเข้มข้นกันในวันพรุ่งนี้นะครับกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับก็วันนี้นะครับก็ยังคงเป็นวันหยุดของเพื่อนๆหลายๆคนคนที่ทำงานข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับก็ยังคงหยุดนะครับกรุงเทพมหานครเองรถลาเนี่ยก็ยังคงไม่ได้หนาแน่นมากนะครับยังคง ยังขับไปไปไหนมาไหนเนี่ยยังสะดวกอยู่นะครับเพราะราชการกับรัฐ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 วิสาหกิจยังหยุดนะครับกับกับบางที่นะครับส่วนเอกชนนั้นก็เริ่มทำงานปกติแล้วนะครับกับวันนี้นะครับก็ ในช่วง สี่ห้า วันเนี่ยผมเองก็ ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะครับที่สยามมานะครับในวันแรกเลยนะครับในวันแรกเลยและหลังจากนั้นก็ได้ไป เยี่ยมเยียนนะครับเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนครราชสีมาแล้วก็ผมเองก็ได้มีการนัดนะครับนัดเจอเพื่อนๆนะครับในวงการวิดีโอเกมเนี่ยที่เรารู้จักกันมาน่าจะมาเกินปีแล้วนะครับเกินปีแล้วแล้วรู้จักกันมาในเรื่องของตัวงานซ่อมนะครับของตัวตัวเครื่องเล่นเกมตัวนี้เลยนะครับที่เราได้รู้จักกันนะครับก็คือเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch นะครับกับงานซ่อมต่างๆที่ทางผมเองก็ได้ให้การช่วยเหลือนะครับหรือว่าในการแนะนำต่างๆเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยน มุมมองในด้านวงการวิดีโอเกมหรือว่าเรื่องของปัญหา ด้านบ้านเมืองนะครับ หรือว่าจะเป็นวงการ อื่นๆก็ตามนะครับมาอย่างยาวนานนะครับมาอย่าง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 ยาวนานในช่วงปีกว่าๆนะครับน่าน่าจะประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับเพื่อนๆท่านนี้ที่อยู่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย ผม ได้ทำการจอง ซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ออนไลน์ได้ในรอบ ก่อนที่จะมีการปรับราคาขึ้นนะครับที่ร้าน Dot Life ซึ่งครั้งนั้นเองอ่ะผมก็ให้สิทธิ์กับ เกมเมอร์นะครับท่านนี้นะครับที่เขาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งครั้งนั้นเองเขาก็ ขับรถมาจากโคราชเลยนะครับมามามาจากนครราชสีมาเลยเพื่อที่จะมารับตัวเครื่องนี้นะครับและในเหตุการณ์ครั้งนั้นแหละทางผมเองก็ได้ให้ยืมตัวแผ่นเกม Horizon ตัวนี้นะครับอ่า Forbidden West ไปด้วยนะครับไปด้วยนะครับก็เลยถือโอกาสนะครับในครั้งนี้แหละอุตส่าห์มาถึงอ่าโคราชแล้วนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้แวะเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็ ขอรับตัว แผ่นเกม Horizon กลับด้วยนะครับเพราะว่าอาจะมีตัว ดี แอล ซี นะครับตัวใหม่เสริมเข้ามานะครับก็กะว่าถ้ามีโอกาสก็จะได้ลองเล่นตัว ดี แอล ซี หน่อยแต่ปัญหาคือมันจะต้องเล่นตัวตัวภาคหลักเนี่ยให้จบก่อนนะครับให้จบก่อนนะครับก็อ่ะก็ได้พบเจอกันนะครับที่ โคราชนะครับที่นครราชสีมานะครับแล้วก็เกมเมอร์นะครับก็ได้มอบสิ่งดีๆนะครับมอบสิ่งดีๆการแบ่งปันนะครับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะครับกลับมาให้ด้วยนะครับก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นเรื่องของตัวโปรเจคเตอร์นะครับหรือว่าจะเป็นตัว joy controller นะครับหรือว่ากรอบของ Joy-Con เนี่ยทางผมเองเนี่ย ก็น่าจะได้เอานำเอามาใช้ประโยชน์นะครับนำมาใช้ประโยชน์นะครับให้ ตัวช่อง aconztv นะครับหรือว่าอาจจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆก็ได้นะครับกับในอนาคตนะครับก็อาจจะได้มีตัวมุมมองนะครับในการทดสอบ การใช้งานเกี่ยวกับวงการวิดีโอเกมไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือว่าจะฝั่ง พี ซี กับฮาร์ดแวร์เหล่านี้ ได้มากขึ้นนะครับกับการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โปรเจคเตอร์นะครับการใช้โปรเจคเตอร์นะครับอันเนี้ยก็เป็นการแบ่งปันใน ในสังสังคมวงการวิดีโอเกมในประเทศไทยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่ที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นและวันนี้วันนี้นะครับวันนี้ตัวผมเองก็ได้รับการแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้มาผมเองก็ได้ส่งต่อนะครับกับการแบ่งปันก็อย่างเช่น การให้ตัวแผ่นเกม Resident Evil นะครับ Remake นะครับให้กับ เพื่อนๆในวงการ วิดีโอเกมเนี่ยที่รู้จักกันนะครับในช่วงปีสองปีที่ผ่านมานี่เหมือนกันอีกนะครับ ก็ก็ได้แบ่งปันตัวเกมเนี้ย ของเวอร์ชัน PS4 ให้ได้นำไปเล่นกันนะครับได้นำไปเล่นกันนะครับก็เพิ่งส่งให้เมื่อตอนบ่ายแก่ๆของวันนี้เองเลยนะครับของของวันนี้เองเลยและอันนี้บอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับเรื่องของตัวอุณหภูมินะครับ กิ้งก้างกันมาได้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจังหวัดของเพื่อนๆเนี่ยอากาศมันร้อนขนาดไหนนะครับเพราะตอนที่ผมไป แถวโคราชนะครับปักธงชัย ก็เห็นเรื่องของตัวอุณหภูมินะครับว่าโอ้โหอุณหภูมิแบบคนเดินถนนนะครับไม่ได้อุณหภูมิห้าง สี่สิบเอ็ด องศานะครับโอ้โหผมแบบ ช็อกเลยนะครับว่าโอ้ยมันทะลุสี่สิบแล้วเหรอเนี่ยนะครับสำหรับหน้าร้อนบ้านเรานะครับสำหรับหน้าร้อนในในประเทศไทยแต่มาวันนี้นะครับวันนี้นะครับ ผมเองก็ได้ออกไปแถวโซนดอนเมืองนะครับผมว่าเอ๊ะเช้าเช้าก็น่าจะอากาศก็ไม่น่าจะร้อนมากเห็นเห็นฟ้าครึ้มๆใช่ไหมครับมีเมฆเยอะ แต่พอตกบ่ายแก่ๆเท่านั้นแหละบังเอิญไปฉลือ เหลียวมองนะครับอุณหภูมิที่หน้าจอโทรศัพท์นะครับสี่สิบสามองศานะครับกับอุณหภูมิเดินถนนนะครับผมก็ช็อกอีกโอ้โหสี่สิบเอ็ดองศาที่นครราชสีมาว่าสูงแล้วนะมาวันนี้เจอในกรุงเทพไปสี่สิบสามองศาโอ้โหตับแตกจริงๆนะครับตับแตกจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวสภาพอากาศนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนการ ดำเนินชีวิตนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับผมเองถ้ามีการลงพื้นที่นะครับในช่วงบ่ายแก่ๆเนี่ยอาจจะต้องหลีกเลี่ยงแล้วนะครับหลีกเลี่ยงแล้วแต่ก็โชคดีหน่อยที่สถานการณ์ของตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับที่เป็น ราคา resale หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันแทบจะไม่มี มันแทบจะหายไปแล้วนะครับก็เลยทำให้การลงพื้นที่เนี่ยไม่ค่อยมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าเหมือนกับในช่วงก่อนๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่ายังมี การขาดตลาดเครื่อง PS5 อยู่ในตอนนี้นะครับโอ้โหผมเองก็คงดูไม่จืดเหมือนกันนะครับถ้าวันไหนลงพื้นที่ช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆนะครับก็เรียกว่าร้อนได้ใจจริงๆนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในช่วง สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับก็ได้ พบเจอญาติผู้ใหญ่นะครับก็ได้ ได้รับ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับเอามาทำการ ให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ <laughs> ในการ ให้ มีมุมมองนะครับหรือว่าการนำนำเสนอนำเสนอตัวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยให้มันมีมุมมองที่แตกต่างมากยิ่งขึ้นนะครับก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่ได้ มาครอบครองอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับในในช่วงนี้นะครับก็มองซ้ายมองขวานะครับกับตัวกล้อง ถ่ายภาพนะครับที่มองว่าในยุคนั้น ยังไม่มีชื่อเสียงของ sony เกิดขึ้นเลยนะครับเกิดขึ้นเลยนะครับก็ได้ถามญาติผู้ใหญ่ว่าทำไมตอนนั้นไม่ใช้โซนง sony เราก็ไม่ได้อยู่ในยุคนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อ่าเป็นอ่าคนที่เรียนทางด้านถ่ายภาพมาด้วยใช่ไหมครับก็น่าจะ sony ยังไม่มีชื่อนะครับยังไม่มีชื่อในเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพเหล่านี้นะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นตัวแบรนด์นี้นะครับแต่ว่าพอมาปัจจุบันเนี่ย กับตัวกล้องถ่ายภาพของ sony นะครับ มามองในปัจจุบัน น่าจะเป็น เกือบเกือบเบอร์หนึ่งแล้วไหมนะครับเบอร์หนึ่งแล้วไหมของตลาดตัวกล้องนะครับของตลาดตัวกล้องนะครับกับเทคโนโลยีต่างๆที่อยู่ในกล้องดิจิตอลของเขานะครับอืมอันนี้ก็น่าคิดนะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมได้มา จาก ผู้ใหญ่นะครับจากผู้ใหญ่ที่แวะไปรับ ที่ดอนเมืองมาวันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ เครื่องเล่น เกี่ยวกับแบรนด์ของ Sony เช่นกันนะครับส่วนอุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับค่อยมาดูกันนะครับอันนี้แหละก็เป็นช่วงเหตุการณ์ สี่ห้า วันนะครับที่ผ่านมาที่ผม นำมาฝากเพื่อนๆในครั้งนี้กันนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีข้อมูลข่าวสารที่อยากจะ ให้ทาง aconztv นะครับได้อัปเดตข้อมูลหรือว่าทำการเจาะลึกเข้าไปหน่อยนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ในตัวคลิปนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อหาที่ผมกำลังหาข้อมูลอยู่เนี่ยก็จะได้เสริมตัวข้อมูลเนี่ยให้มีข้อมูลที่ มากขึ้นนะครับมากขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ